ธรรมะผ่านนิทานเรื่อง ลิง กับนกกระรอกบ้าน ในป่าใหญ่ที่เขียวขจี มีลิงตัวหนึ่งชื่อสมชาย อาศัยอยู่บนต้นไผ่ยักษ์สูงเสียดฟ้า สมชายเป็นลิงที่ฉลาดและแข็งแรง เขาภาคภูมิใจในความเป็นอิสระของตนเองมาก เจ้าดูสิ ข้านี่แหละคือตัวจริง อยู่ในป่าใหญ่ ไม่ต้องพึ่งพิงใคร หาอาหารเองได้ สร้างที่นอนเองได้ ไม่เหมือนพวกสัตว์บ้านๆนั่น สมชายมักพูดกับตัวเองด้วยความหยิ่งผยอง วันหนึ่ง ขณะที่สมชายกำลังกิ่งไผ่ เขาเห็นนกกระรอกตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ชื่อน้อยใส บินมาจากทิศทางหมู่บ้าน น้อยใสมีขนสีน้ำตาลทองสวยงาม และดูเป็นสุขมาก เธอกำลังหาอาหารอยู่ในป่า เฮ้ย นกกระรอกบ้าน สมชายตะโกนเรียกด้วยน้ำเสียงดูถูก เธอมาทำอะไรในป่าของข้า ไม่ไปอยู่กับมนุษย์ต่อแล้วเหรอ น้อยใสบินมาเกาะบนกิ่งไผ่ใกล้ๆ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล สวัสดีค่ะพี่ลิง หนูชื่อน้อยใส หนูแค่มาหาเมล็ดไผ่เพื่อไปเก็บไว้ หนูไม่ได้มาแย่งที่ของพี่นะคะ แต่สมชายกลับหัวเราะเยาะ <laughs> สัตว์บ้านก็เป็นสัตว์บ้าน เก็บเมล็ดไผ่ไปทำไม ไม่ใช่จะมีมนุษย์ป้อนข้าวให้กินอยู่แล้วเหรอ น้อยใสไม่โกรธแค้น เธอยิ้มแล้วอธิบายว่า หนูอยู่กับครอบครัวลุงจักร ลุงจักรดูแลหนูดีมาก แต่หนูก็ชอบหาอาหารเองเหมือนกัน มันทำให้หนูได้ออกกำลังกาย และได้พบเพื่อนใหม่ๆเหมือนพี่ลิงนี่แหละค่ะ สมชายส่ายหัว ข้าไม่เข้าใจพวกเธอจริงๆ ทำไมไม่อยู่ในป่าให้เป็นอิสระเหมือนข้า แทนที่จะไปเกาะเกี่ยวมนุษย์ให้ดูน่าสมเพช น้อยใสพยายามอธิบาย พี่ลิงคะ การมีคนดูแลไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอนะคะ บางทีเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากกันและกัน ลุงจักรดูแลหนู หนูก็ช่วยลุงจักรจับแมลงที่มากินผลไม้ แต่สมชายไม่ฟัง เสียเวลาจริงๆ ข้าแข็งแรงพอที่จะอยู่คนเดียว ไม่ต้องการใครช่วย และไม่ต้องไปช่วยใครเหมือนกัน นั่นแหละคือความเป็นอิสระที่แท้จริง หลังจากนั้น น้อยสายก็บินกลับบ้าน ทิ้งให้สมชายอยู่คนเดียวบนต้นไผ่ยักษ์ สมชายยังคงภูมิใจในตัวเอง เขานอนมองดาว และคิดว่า ข้านี่แหละที่เก่งที่สุด ไม่ต้องพึ่งใครเหมือนนกกระรอกโง่ๆนั่น ความหยิ่งของสมชายยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เขาไม่รู้เลยว่าในอนาคตอันใกล้ ความคิดของเขาจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลายเดือนผ่านไป ฤดูฝนได้มาถึง แต่ปีนี้ฝนตกไม่เป็นเวลา บางวันฝนตกหนักมาก บางวันแห้งแล้ง สภาพอากาศที่ผิดปกตินี้ทำให้เกิดโรคระบาดในป่าใหญ่ โรคนี้ทำให้สัตว์มีไข้สูง ซูบผอม และอ่อนแอมาก สัตว์หลายตัวในป่าเริ่มล้มป่วย สมชายเริ่มรู้สึกไม่สบายตัว เขามีไข้และรู้สึกเหนื่อยล้ามาก คงเป็นแค่ความเมื่อยจากการปีนป่าย ไม่เป็นไรหรอก ข้าแข็งแรงมาก สมชายพยายามปลอบใจตัวเอง แต่สภาพร่างกายของเขาแย่ลงทุกวัน เขาไม่สามารถปีนป่ายหาอาหารได้เหมือนเดิม และเริ่มผอมลงเห็นได้ชัด วันหนึ่ง ขณะที่สมชายกำลังหาน้ำดื่ม เขาเห็นนกกระรอกตัวเล็กๆ ตัวหนึ่ง ชื่อน้อยใส บินมาในป่าอีกครั้ง แต่คราวนี้น้อยใสมาพร้อมกับลุงจักร คนหนุ่มที่แต่งตัวเหมือนหมอ พวกเขากำลังพ่นยารักษาโรคให้กับต้นไม้ และใส่อาหารผสมยาไว้ในที่ต่างๆ พี่ลิง น้อยใสเห็นสมชาย แล้วรีบบินมา พี่ลิงป่วยหรือคะ หน้าตาไม่ค่อยดีเลย สมชายพยายามทำหน้าแข็ง ข้า ข้าไม่เป็นไรหรอก แค่เหนื่อยๆนิดหน่อย แต่เสียงของเขาแหบและสั่น น้อยใสไปบอกลุงจักร ลุงจักรรีบเดินมาดู ลิงตัวนี้ป่วยแน่ๆ เป็นโรคระบาดที่กำลังแพร่ในป่า ลุงจักรพูดกับน้อยใส น้อยใสไปเอายามาให้ลิงกิน และเอาอาหารมาด้วย เขาต้องการความช่วยเหลือ สมชายพยายามปฏิเสธ ข้า ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือ ข้าจัดการเองได้ แต่สภาพร่างกายเขาอ่อนแอมาก แทบยืนไม่ได้ ลุงจักรค่อยๆให้ยาและน้ำแก่สมชาย ไม่เป็นไรครับ ป่วยแล้วต้องพักผ่อน อย่าฝืนทำอะไรมาก น้อยใสนั่งเกาะอยู่ใกล้ๆคอยดูแลสมชาย พี่ลิงต้องอายนะคะ บางทีเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากกันและกัน แม้แต่หนูที่อยู่กับลุงจักรก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในป่าเหมือนกัน สมชายฟังแล้วเริ่มคิดได้ เขาไม่เคยรู้เลยว่าการมีคนดูแลในยามป่วยไข้ จะทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ขนาดนี้ ในคืนนั้น สมชายนอนใต้การดูแลของลุงจักรและน้อยใส เขาเริ่มรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นใจแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อาจจะความเป็นอิสระไม่ได้หมายถึงการอยู่คนเดียว สมชายคิดในใจก่อนจะหลับไป วันเวลาผ่านไปสองสัปดาห์ ด้วยการดูแลของลุงจักรและน้อยใส สมชายค่อยๆหายป่วย เขาได้กินยาที่ถูกต้อง ได้อาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน และที่สำคัญที่สุดคือ ได้รับความรักและความห่วงใย ความแข็งแรงของสมชายกลับมาอีกครั้ง ขอบคุณมากครับลุงจักร และขอบคุณน้อยใสด้วย ถ้าไม่มีพวกคุณ ผมคงตายไปแล้ว ลุงจักรยิ้ม ไม่เป็นไรครับ การช่วยเหลือกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำคัญคือ เราต้องเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น น้อยใสบินมาเกาะบนแขนสมชาย พี่ลิงคะ หนูอยากให้พี่รู้ว่า การมีคนดูแลไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอนะคะ แต่ทำให้เราแข็งแรงกว่าเดิม เพราะเรามีพลังจากความรักและการดูแลกันและกัน สมชายพยักหน้า ผมเข้าใจแล้ว ผมเคยคิดผิดจริงๆ สมชายมองไปรอบๆป่าใหญ่ที่เขาเคยภูมิใจ ตอนนี้เขาเห็นว่ามีสัตว์อีกหลายตัวที่ยังป่วยอยู่ และไม่มีใครดูแล ผมอยากช่วยสัตว์ป่าตัวอื่นด้วย พวกมันต้องการความช่วยเหลือเหมือนที่ผมเคยต้องการ สมชายพูดด้วยความมุ่งมั่น ลุงจักรและน้อยใสยิ้มกว้าง นั่นสิครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ลุงจักรพูด และทั้งสามก็เริ่มทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ป่วย สมชายใช้ความรู้ป่าและความแข็งแรงของเขา น้อยสายใช้ความสามารถในการบิน ส่วนลุงจักรใช้ความรู้ด้านการรักษา เวลาผ่านไปหลายเดือน ป่าใหญ่กลับมาเขียวขจีและมีชีวิตชีวาอีกครั้ง สัตว์ต่างๆ หายป่วยและกลับมาแข็งแรง สมชายได้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น การช่วยเหลือและการได้รับความช่วยเหลือ เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมายมากกว่าการอยู่คนเดียว นับปัญญารู้แล้ว สมชายพูดกับน้อยใส ขณะที่ทั้งคู่นั่งดูพระอาทิตย์ตก ความเป็นอิสระที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่คือมีอิสระที่จะเลือกคนที่เราจะพึ่งพิง และคนที่จะพึ่งพิงเรา การมีสายสัมพันธ์ที่ดีทำให้เราแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่อ่อนแอลง น้อยใสพยักหน้า ใช่แล้วพี่ลิง การพึ่งพิงกันด้วยความรักและความเข้าใจ มันเป็นสิ่งที่สวยงามมาก และทั้งคู่ก็มองดูป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสุขของสัตว์ทุกตัวที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพึ่งพิงที่ดีมิใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความแข็งแรงที่แท้จริง เช่นเดียวกับหลักธรรมของพระพุทธศาสนาที่สอนเรื่องสังฆะ คือการอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี การพึ่งพิงกันในทางที่ถูกต้อง การช่วยเหลือกันและกันด้วยเมตตา จะทำให้ทุกคนแข็งแรงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เราทุกคนต้องการกันและกัน และนั่นคือธรรมชาติของสรรพสิ่งที่สวยงาม